ครับวิทยาลัยสงฆ์สุรินทร์
ค่ะ
ครับเอาโปรเจคเตอร์ลงนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยนะครับ พอแสดงเสร็จจะได้ปิดตัวนี้แล้วก็เอาโปรเจคเตอร์ขึ้นนะครับ เชิญครับ
ขอไม
ขอไมค์สองตัวครับ
ค์สองตัว
อยู่ที่พิธีกรทั้งคู่เลยครับ แต่งตัวใน4 โมงเย็นนะครับเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศชื่อชุดการแสดงให้ดีกว่าค่ะ วันนี้วิทยาเขตสุรินทร์มาในชื่อชุดการแสดง วิถีสีประทายสมันค่ะสำหรับผู้แสดง ก็น่าจะทุกคนเลยนะคะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยาเขตสุรินทร์อีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวสุรินทร์แสดงเสร็จนะครับ ก็จะมีการมอบรางวัลสักเล็กน้อย เป็นสินน้ำใจ เป็นรางวัล ที่ผู้บริหารเตรียมไว้นะครับ เสร็จสุรินทร์นะครับเป็นจากส่วนกลาง นะครับ ให้เตรียมไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ถึงเวลาประกาศแล้วมาออกันอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับมีเพลงต้องมาเตรียมกับดนตรีก่อนนะครับ เพราะบางทีมันไม่รับกัน สำหรับท่านที่ดื่มน้ำชา นะครับ ก็ค่อยๆดื่มเวลายังอีกหลายชั่วโมงสำหรับท่านที่ดื่มน้ำเก๊กฮวย ก็ค่อยๆดื่มนะครับ ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมง พร้อมหรือยังครับสุรินทร์ครับ สุรินทร์นี่ยิ่งใหญ่อลังการครับ คือตอนซ้อมนี่ซ้อมดีมากนะครับ เพราะว่าผมแอบดูอยู่ ผมไม่ได้ไปไหน นะครับ บางทีเราอย่าไปฝากอะไรไว้กับระบบไอทีมากเกินไปนะครับ ครับ เพราะบางทีมันไม่รับกัน ดังนั้นวิไลสงฆ์อื่นนะครับ วิทยาเขตอื่นนะครับ ที่จะแสดงต่อจากนี้กรุณามาเซต นะครับ เตรียมความพร้อมเหมือนนครสวรรค์นะครับ ท่านมาซ้อม โอเคครับ พร้อมครับปรบมือได้นะครับ จากวิทยาลัยสงฆ์สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม
លមែនតែណាបងប្អូនសំលេងត្រួនងស្គួរតយនយនយនចកគ្រឹមចកគ្រឹមក្មៃអាំងគួយសុនមកលៀតដៃរឿមបាទៀងប្រទៀងស្រីពីដើមនៅកន្ទ្រឹមបុរាណម៉ែវើយគីទៀណាស្គួរដៃពីដើមនៅកន្ទ្រឹមបុរាណម៉ែវើយគីទៀណាស្គួរដៃพอแต่สับไงกิตันสมัยพระสกวดไฟฟ้า เมียนเบสคีย์บอร์ดกีตาร์ที่พัฒนาตามยุคตามสมัย สำเลงตรัวกับรัวพลังเป็นท่วงทำนองในสานตายสำเลงตรัวกับรัวพลังเป็นท่วงทำนองในสานตายสรวลนะตายายกระหม่อมแม่ไม้เอาเลียดในเรื่อมก็ไม่เตือนปันเตือนมาเลียดในเรื่อมน้อยละอละอ ពីដើមណាកន្ទ្រឹមបុរាណម៉ែវើយគីទៀណាស្គួរដៃពីដើមណាកន្ទ្រឹមបុរាណម៉ែវើយគីទៀណាស្គួរដៃพอแต่สักไงគីទិនសម័យប្រស្គួរไฟฟ้า មានបេតគីបតគីតាគីพัฒนาตามยุคตามสมัย សំលេងត្រួกับរោះខ្លាំងเป็นท่วงทำนองในสานตายសំលេងត្រួกับរោះខ្លាំងเป็นท่วงทำนองในสานตายស្រួលណាតាយាយក្រមុំម៉ែម៉ាយเอาលៀតដៃរឿមក្មៃទឿនប៉ិនទឿនមកលៀតដៃរឿមណាអយល្អល្អប្តីឃើញប្រពន្ធរឿមមកកំប៉ិនទិនណាធ្វើមុខប្រប្តីឃើញប្រពន្ធរឿមបងកំប៉ិនទិនណាធ្វើមុខប្រក្មៃខាងឡាយណនឹងរឹមឲ្យផស្រួលបានមួយថ្ងៃលបទានឹងធ្វើតសៃឲ្យលោកបដៃណាក្មៃទឿនខាងតង់អោម៉ែកមេកមៃតិនមកណាសន្លកសន្លឹងតង់អោម៉ែកមេកមៃតិនមកណាសន្លកសន្លឹងនាងមិនបានស្វឹងកមៃតិនខឹងនាងកូនប្រសាព្រោះលឺសំលេងមន្ត្រាធ្វើឲ្យនាងអានអត់ចាត់មិនបាន។
โอ้เนียงเอ้ยอายจึงเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมพี่นางพูดจาภาษาเขมร
เจิดเอ่ยบองสลัน มาลองให้ฝันทำวันยานบองบอกแก โอ้เจิดเอ่ยเจิดยังโสดยังเหงานอนสาวกับแม่ กลัวหนุ่มรถแห่แค่โปรยคำหวานผ่านมา
ปลื้มโจปลื้มปลื้มสาวกันตรึมยุงนายสีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบางไกลได้มาพบ
เดินอติ้งต้องรำตักแตนทำข้าวในนา เต้นตินรำจินเป็นศิลปินถิ่นทุ่งกุลาจดเอ่ยบอกบอพี่นาเอินเธอว่าจะหาว่าบองสลาย
จัดจัด เจิดเอ่ยเนียงสนอง สนีเจ้าหอมดนใจให้อายไฟฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยวรมัน ขอเนียงเจ้านาสรันบ้องบ้องสะโกน
แววจะเรียมลอยลม รถแห่ทองทมพาบองบรรหายลองหน คำว่าคือเจ้าที่ส่งลอยทางไกลทางประโอนเสียงซอผู้เสียงกลองโทนดังมีมนต์ให้ใจเรียกหา
ปลื้มจบปลื้มสาวกันตรึ ยุคไม้สีสันแตกอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบหน้า
กระนอบติงตองเริ่มตากระตางตำข้าวได้ลา เต้นกินรำกินกันศิลปินถิ่นทุ่งกุลา จัดเอ่ยบอกมอไปนาเอื่นเอ่ยว่าจะ ว่า บอก สลาย ขอบคุณค่ะ
ครับนักแสดงอย่าเพิ่งลงนะครับนักแสดงอย่าเพิ่งลงนะครับ
สุดยอดอาจารย์อลังการเหมือนยกงานไหมเมืองสุรินทร์มาไว้ที่นี่
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาต อาจารย์ทุกท่านที่มาจากวิทยาลัยสงฆ์สุรินทร์ครับขึ้นเวทีพร้อมกับนิสิตเลยครับนิสิต
ขึ้นหมดแล้วค่ะอาจารย์
ขึ้นหมดแล้วนะครับ
ค่ะแล้วเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะเพราะว่าเขาตัวเล็ก
ครับ อ๋อครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็โอกาสนี้ เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลศิลปพรหมนะครับมอบรางวัลให้กับ วิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตสุรินทร์ครับ เจ้าหน้าที่นำขึ้นไปข้างบนเลยครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับถ้าผู้ใหญ่ใจดีจะ
ค่ะ
มอบนะครับ
ข้างบนเลยค่ะ
ก็ยินดีครับเรารับเสมอ
หนูทราบมาว่ามีแต่คนโสดอาจารย์เขาก็ห่วงใยเนาะถ้าโสดจริงๆก็เดี๋ยวจะหาแฟนให้
ครับ ออกจากบ้านทำเป็นโสด
ถ้าโสดจริงๆเดี๋ยวส่วนกลางจะหาแฟนให้นะคะ
เอาอย่างนี้อาจารย์ผมหาให้เอาอาจารย์ละวิงนี่แหละ
วันนี้ท่านอาจารย์สุรพลเลยมอบแฟนให้หนึ่งตัวค่ะ
ครับ ใบ้เลยนะครับแฟนนี้นะครับ3แรงศูนย์ดับ
ค่ะ โอ้
ครับ
นี่เรามอบเป็นที่ระลึกให้กับ เป็นที่ระลึกรุ่นเราได้เลยนะ
โอเคครับ
น้ำพักน้ำแรง
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์สุรพลครับยืนตรงกลางครับอาจารย์ เชิญครับถ่ายภาพครับ คือที่ผมเรียกขึ้นไปท่านจะไม่ต้องมาไหว้อาจารย์สุรพลทุกท่านนะครับเพราะว่าบางทีท่านรับไหว้ไม่ไหวนะครับ
สุดยอดมากจริงๆค่ะอาจารย์เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจแล้วก็เห็นว่าอุ้ยเตรียมกันมาดีเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้นะคะรวมไปถึงในเรื่องของการแสดงหลายๆท่านเข้าใจว่าไม่ได้จบนาฏศิลป์มาแต่ก็พยายามจะลำเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เศร้าหนึ่งเศร้าใหญ่อยู่กับเหตุไปเนาะ
ได้หรือยังครับถ่ายภาพได้หรือยังครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือดังกับวิทยาลัยสงฆ์สุรินทร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาโปรเจคเตอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมกับน้องยุ้ยขึ้นเวทีอีกรอบ
แค่เราไม่จกตาเพื่อน